ลูกผสม
คนอย่างไรมาจอยแท้
มันกระจอยนั่นละมันมักจอย
ข่าวว่ากินนักเสียติ
บ่
<laughs> หัวก็คือกันอีก <laughs> มีคนฝากถามไม้แหละพ่อบุงว่าเป็นคนจอยแล้วกินข้าวแน่บ่ครับ
ไปกินโพดเขานั่นแหละ
หึ
กินไปแล้วบ่นอนไม่กินซื้อไหม
กินบ่นอน
กินบ่นอน
หมายความว่าไงครับ
กินกาแฟมื้อละ5 ปองบ่นอนนอนบ่หลับ
โอ้เลี้ยงจริง
ครับไม่ได้ด้วย แล้วกินกาแฟหลายแล้วบ่นอนได้กินข้าวหลายอยู่บ่อ้วนนึกเอาล่ะ
ใครได้ตื่นนี่ตื่นแล้วตื่นเลย
ตื่นแล้วตื่นเลย ตื่น2 ทุ่มออกไปหาหมู่2 ทุ่มหมู่ก็นอนเจ็บตายเนี่ย
ครับ
เช้าวันจันทร์ที่ 29 กันยายน
ครับ
2568
ครับ
พ่อบุงมื้อนี้พาพี่น้องมาที่บ้าน
หนองขามครับ
หนองขามตำบลหนองขามคอนสวรรค์ชัยภูมิ
ครับ
ได้เดี๋ยวมาเนี่ยคุณพ่อมื้อน่ะ
เองว่ามาสองอันครับ
นะ
ครับ
จะได้ขึ้น <laughs> สองอัน
สองอันเนาะ
แต่เบิ่งมาเบิ่งน้ำกันเด้อ
ครับ
หัวไหนก็เนี่ย
ว่านี่ว่าไทยเฮาธรรมดานี่นะครับ
ไทยเฮาแต่ว่าลูก
หัวพื้นบ้านครับ
ที่ลูกผสมแน่เนาะ
ลูกผสม
คนอย่างไรมาจอยแท้
มันกระจอยนั่นละมันมักจอย
ข่าวว่ากินนักเสียติ
บ่
<laughs> หัวก็คือกันอีก <laughs> ที่นี่พ่อบุงมึงดูจากตัวแล้วพาลูกอ่ะ
นะ
พาลูกจากตัวแล้วครับ
บ้านมัน3-4 ตัวเลยครับ
บักหลานน้อยตอนนี้ท้องยังพ่อ
จากเด้อผมจากน้ำเขาว่ะ
อ๋อ อาทิตย์นี้ว่างเนี่ยสองตัวเนี่ยพ่อบุง
มาจากได้ห้องพานไว้ที่12จะเขาให้บ่ให้บ่รู้
<laughs> 12
<laughs> เขาให้เท่าใดก็ดีบัดล่ะ
ต่อได้ ต่อได้หลายดอกนะพ่อบุงเนาะ
ต่อได้หลายอยู่ดอกแต่ว่าหลุดหมื่นเด้
โอ้พ่อบุงเอาเบอร์มาพ่อบุง
081 0 0810251400ครับ
พ่อบุงแกงข้อ
ครับ มาไหมล่ะ ถามแล้ว เอาแม่ลูกรถ
พ่อพลไม่ลำดวนปัดโทมื้อนี้เอานี่มีแต่ของเราเลยครับนะ
ครับ แมนแมนครับ
เป็นงัวเลี้ยงงัวงามเริ่มจากสาวน้อยตัวนี้ก่อนพ่อ
สาวน้อยว่า
อ่ะเปิดเลยก็ได้แล้วครับเปิดครับ
16,500ครับ คุยได้
16,500 4,000อย่างพันแต่ว่าเสียดายบ่เฮ็ดเขาเนาะ
ครับ ครับครับ ครับ
เป็นลูกบ้านๆบ่พ่อพล
ว่าเฮ็ดครับครับครับตัวบ้านๆครับเบอร์เรื่องดี
ประมาณ ปีแล้วพ่อปีแล้วบ่
ได้ปีแล้วแหละครับ
โดยเฉพาะพุ่มหางเนาะลากพื้นและอีหลานะ
ครับครับ ได้เนื้อหนังก็ดี
16,500ดีบ่ทุกอย่างน่าที่มี เลือดเนื้อดีดอกเนาะอีหลาเนาะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ได้ตัวที่สองคือนี่แม่ลูก
แม่ลูกครับ
ลูกเป็นลูกผู้
ว่ายี่ ลูก 22ผู้เฒ่าเลี้ยง ผู้เฒ่าไม่ยิ่งเลี้ยงทั้ง
22
อยู่รถเนี่ย ว่าเจียวหญ้าบ่ไหวดอกว่าท่าน
แต่ว่าสีลูกแล้วก็เข้าท่าเนาะเป็นบักหลาได้นะครับ
แมนครับ ครับครับบักลา
เขาแม่เขาก็โพนะเดี๋ยวประมาณจากตัวแล้วพ่อพันลูกอ่ะ
ลูกแรกลูกแรกว่าลูกแรกเลยครับ
อ๋อเราไปตัว 240ตัวน้องพ่อพลนะ
ครับครับ
บ่ได้มีตำหนิ
บ่มีตำหนิหยัง
ถ้าเดี๋ยวก็เปิดไว้ครับ
เปิดไว้22ครับ
22 แล้วหลานตัวนี้มากับผู้ใดนะ
ครับ ลาตัวนี้มากับเม
อ๋อมากับแม่โอ้ยหลานนี้ก็เข้าท่าได้สีเนาะพ่อ
KF31 ครับ
อ๋อ S31 ก็ประมาณ 6-7 เดือนได้บ่พ่อถึงบ่
ถึง6 เดือน
แม่เขาอยากตัวแล้วพ่อพล
ลูกแรกคือกันครับ
อ๋อลูกแรก
ครับ
อีหลานนี่ร้อย เอ๊ะคันหาที่ฮอดบ่พ่อ
ฮะ
หาที่ฮอดบ่ ฮอดอยู่แล้วหาเนาะ
ฮอดนี้
เท่าใดพ่อเปิดไว้เท่าใด
เปิดไว้35ครับ
35ต่อได้เนาะพ่อพลละ
ครับครับ
ส่วนเบอร์โทรผมที่ขอแม่ลำดวนนะครับ อันนี้แม่ลูกพ่อพ้นแม่ลำดวนแล้วว่าลูกแรกได้นะครับลูกเป็นลูกสาว อันนี้เป็นงัวเลี้ยงเราครับเป็นงัวเลี้ยงงัวงาม ลาตัวนี้ก็ที่สูง100คนละ50คนละ
บ่ลงหรอกเจ้าบ่ลงไม่ไรอ่ะ เขาซื้อมันเท้าสองเนี่ยเขาเลยเข้าไป คนหนึ่งซื้อไว้แล้วหมดขาว
ลูกเครื่องดำจังดีลูกสงขอทาอยู่ คุณแม่ขอเบอร์ครับ
0879543719
มื้อนี้มีแต่งวงงามมาเนาะคุณแม่เนาะให้มันหมาน
เออสนใจติดต่อได้เลย
ครับมันหมานเด้อคุณแม่เด้อ
เออ
ของห้อยพะโลโอ้พ้นเบิ่งดูอันนี้เป็นอะไรนะเป็นสาวหรือพาลูกมาแล้ว
สาวสาว
สาวเตี้ย
ครับ
สูงก็ที่140กว่าๆนี่แหละ สีก็พอพานอยู่ เดี๋ยวต้องถามเจ้าของแล้วเบิ่ง ห้อยพะโลจากภูเขียว ก็จากไอ้เมืองพ้นครับ
เป็นว่ามันเส้นได้สองสามมือเป็นคนเส้นได้
คนตัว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 คน
เสียพะโล
ครับ
ลาดที่นี่เปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับเนี่ย
ตัวนี้22,000ครับ
22
ครับผมตัวนี้เป็นลูกดวงตะวันครับ
อ๋อ อ๋อ
ว่า17 18 เดือนนี่แหละครับ
อ๋ออายุเขายังบ่นั่นเนาะ
ครับแต่ว่าน่าจะ
เขายังบ่เต็มหัว
ครับกำลังติดเริ่มเป็นสัตว์แล้วครับ
แต่สีถือว่าใช้ได้อยู่
ครับผม
ตอนนี้ร้อยเท่าไหร่140ขึ้นพอได้บ่
140ได้เยอะครับ140ขึ้นครับ
22นะครับเราเปิดอ่ะต่อได้
ต่อได้ครับ
คันบ่ไก่ก็ส่งให้พร้อมน้อยเนาะ
บ่ไก่ทวงฟรีครับ
ขอเบอร์ไว้ก่อนได้เพิ่นโล
0653372556ครับ
พี่น้องได้สายหูด้วยครับนะพูดถึงหน้าแล้วก็คมดีเนาะ
ครับ ครับแต่ว่าทางนั้นหูสอยน้อยหนึ่งนะครับเด้อ
อ๋อนั่นน่ะ
ครับผม
ถึกลวดดามแล้วเนาะ
ครับมันน่าจะ ถือมากัดหรือถืออย่างโบ้ครับหวังตรงง้อๆอะไรเลยออกไปน้อยหนึ่งครับ
พี่น้องก็โทรถามแล้วเบิ่งครับ
แต่กันเลี้ยงดีๆอ้วนเต็บมันแม่นเด้ครับ
วันจากแกงข้อได้นางอ้วน
ครับ
อ้วนตัวนี้เพิ่งแยกลูกออกไปบ่นะครับ
ครับครับ
เขาที่อันมีลูกหรือจังไดเนาะไอ้นนท์
มันบ่มีงัวผู้เด้
อ๋อขาดแต่อ้วนซะเนาะ
ครับ
อ้วน ก็ที่พาลูก3 4หรือ5อยู่ประมาณนี้ล่ะ
สามนี่ล่ะมันเป็นงัวเนี่ยหนังดี
ก็ที่130พอได้อยู่เท่าไหร่ล่ะพอวันเปิดไว้นะ
ครับ 17,500ครับ
17,500 ราคาเปิดแล้วครับนะต่อได้อยู่
ครับ แต่ว่าสิมีบ่มีแต่ว่ามันเป็นงัวฝูง
ครับ
งัวหลายตัว
แต่ว่าบ่ได้มีตำหนิราคาทุกขาถอนเนาะ
บ่ ครับบ่มี
เครื่องผ้าน้อยนึงสไตล์ไทย 17,500
ครับ 7,500 ครับ
เป็นมงค่ามงต่อเอาเบอร์มาก่อนนะพ่อวัน
0986571492ครับ
พี่น้องยังค่อยโทรต่อระเบิงเด้อครับเด้อนะโทรถามระเบิงพ่อวันมันๆเลยครับเด้อ
ครับ ครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
เขาหูด้วยนะเห็นบ่
โอ้โห
เห็นบ่
ไอ้หนุ่มน้อยตัวนี้มาจากภูเขียว 18,500เราเปิดไว้นะ ขอข้อมูลด้วยจากเดือนจากปีแล้วครับนะ
ผมขายผมจะขาย9,100
ฮะ
ขาย9,000
<laughs> เพิ่นที่บ่คูบบ่เลย
บ่ฮู้จักลูกหรอกเท่าไหร่บ่ฮู้จักเขา
อ๋อ
ป้าประธานมันไง อันนี้ไอ้ตัวนึงย้อนออกไปตัวเดี๋ยวให้ว่าให้ตั้ม14เบิ่งด้วยเขาเรียกที่ จะที่หลังมันเรียก
ขอเบอร์ไว้นะครับ
เบอร์โทร0631031716ครับ
ไปโทรมาถามเราเบิ่งนะครับเด้อน่ะ
ครับ
เราต่อเราเด้อครับเด้อ
เป็นลูกว่ามันนะครับ
เนื้อหนังเขาทางเราอยู่ครับกับเสีย
แม่ซื้อให้หนึ่งหัวตัวนี้บ่แม่ซื้อให้อุ้มบ่ไหวดอกขึ้นหนึ่งแล้วเนี่ย
พอเบิ่งว่าเลี้ยงนะครับมาจากบัวใหญ่
เขาสิได้น้ำมันอีก
ลาตัวนี้อันใดห้อยเนี่ยถ้าได้ท้อง พาลูกอยู่ตัวแล้วหรือว่าหัวสาว
งัวสาว
ท่านได้ผสมหรือยังครับ
ผสมแล้วครับ
ได้ยังเดือนละห้อยผสม
4 เดือนกว่าๆนี่แหละครับ
ผสมอะไรครับ
ท้องหงแดงครับ หงแดง
อ๋อผสมยี่ห้ออยู่แล้วสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
เจ้าหงแดง สูงมัน140 150ผมบ่ได้วัดไหม
ก็ยี่พอได้อยู่ดอกบืนห้านี่กาที่สูตรวิทย์อยู่อีหลานนี่เป็นบ้านๆบ่หรือว่าเป็นลูกสาวผู้ใดครับเนี่ย
ครับ แม่นแม่น อันนี้น่าจะมั่วบ้านนะครับ
แต่ว่าสีพูดถึงว่าพานอยู่
ครับผม
เขาของบ่ได้เฮ็ดได้ครับนะ
ครับบริษัท
มองเปิดเท่าไหร่ก็ห้อย
เปิดไว้30,000นะ
ต่อเลยเนาะ
ตอนนี้ครับ
คันบ่ไกลเราส่งให้พร้อม
ครับ
ถ้ามีที่คนรับประกันเนาะให้เนาะ
ครับผม
เรามาจากบัวใหญ่มาขอเบอร์ไว้นะครับ ห้อยหยังครับ
0801584332 ตีครับบัวใหญ่
จากบัวใหญ่เลยครับเด้อพี่น้องค่อยโทรถามระเบิงครับ
ครับ ครับ
โทรมาต่อเราครับนะ
ครับผม
พูดถึงสีแล้วก็ความยาวก็โอเคของเราอยู่ความสูงก็พอได้อยู่ครับ นิสัยดีนะห้อยเนาะ
ตัวน้อยแหละแต่ว่าตัวใหญ่เด้อ
ผู้ใหญ่สุชาติจากแก้งคอคือพูดแต่ละ <laughs> หยอกเจ้าของอ่ะ หลายแต่ในหัวโล้นยังดี ถืออากาศเย็นแล้วมันก็เขาห้าวออกด้วยหรือเขาไปอยากไปเล่นน้ำมูป่ะเนี่ย จากเดือนแล้วเนี่ยผู้ใหญ่
หัวที่ปีกว่าเหรอครับปีกว่า
มันบ้านน่ะเนาะ
ครับมันบ้านแต่ว่า
มันบ้านแต่ว่าเขานี่ที่โพอยู่เนาะผู้ใหญ่เนาะ
เขาคือที่บ่ออกหรอกบ่ออกครับ
เบิ่งทรงแล้ววะเจ้
ครับเป็นปีๆก็ที่บ่ออก
เนื้อหลังเขาทาอยู่บ้าน
เป็นสายเลี้ยงน้ำ
ผู้ใหญ่เปิดไว้เท่าไหร่ล่ะเจ้นะ
เปิดไว้15,500ครับ
ต่อได้แล้วครับเนาะ
ครับ
15,500ก็คือ 15,500 ตั้งมีกี่คนบ่มีเนาะผู้ใหญ่เนาะ เราได้มาถึงวัวถึงควายได้ครับเดี๋ยวจะถามควายเบิ่งอีก มักหลาเนาะอยู่ที่นี้ผู้ใหญ่
ลาว่าไว้28ครับลูกเบิ่ม
ลูกไฟเบิ่มเตี่ย
ครับ
สีผิวแล้วก็เข้มดีอยู่หักเสียดายเราจาก สั่นนิดนึงนะผู้ใหญ่เนาะถ้ายืดอีกนิดนึงนี่โอเคเลยพุ่มห่างดีบ่ไทยเบิ่งครับ
หางดีครับ
เพื่อพี่น้องจะได้ไปจับสัตว์ผู้บ่มีคอคุ้มฝูง เปิดเท่าไหร่ผู้ใหญ่
เปิดไว้28,000ครับ
28,000ต่อได้นะผู้ใหญ่เนาะ
ต่อได้
มาผู้ใหญ่เบอร์มาก่อนนะ
0811271895
ผู้ใหญ่สุชาติจากแก้งคอ งัวงามของ ห้อยขนองด้วยครับนะ
ครับครับครับ
บ้านหนองบัวขาว
ครับ
ก็พูดถึงอีหลานี่เนื้อหลังใช้ได้เป็นบ้านๆด้วยครับนะ
ครับ บ้านๆครับ
อยากออกทรงแดงเหลืองๆหน่อยนึง
ครับ
ผ่านจากตัวแล้วห้อยขนองคิดว่าผ่านลูกอะ
ลูกตัวทองค่าช่องนะครับ
จากเดือนแล้วครับ
เพิ่นว่าได้3 เดือนนะครับเพิ่นกับบรับประกันกันจะตีปฏิเพิ่นก็บ้างที่มันแต่บ่ขึ้นอีกทำได้3
เจ้าของเพื่อนนั่นเนาะ
เดือนครับพ่อบ้านครับ
แต่พูดถึงว่าเนื้อหนังแล้วก็ความยาวก็โอเคอยู่
ครับ ครับ
เท่าไหร่ที่น่ะบงเปิดอะ
เปิดไว้ 17,500ครับ
ต่อได้
ครับต่อได้นิดๆครับ
โอ้ เอาเบอร์มาก่อนพ่อขน้องมา
0935512631ครับ
คอยโทรมาต่อเราได้ครับด้วยนะครับ
ครับครับครับ
ถามเราก่อนมาเพื่อเรายังบ่ขายก็ต่อเราบ่ไก่ก็ส่งให้บ่ได้มีตำหนิเนาะเอาไปเลี้ยงได้
ครับ บอกครับบริษัทนี้ครับ
ครับ พอดีอบตเราได้ ทั้งเผือกทั้งดอนทั้งดำมาได้หมดนะแต่ว่าหลาตัวนี้เป็น ควายดอนเนาะควายเผือกจักเดือนแล้วนะครับ
มันที่สนสองหั่นล่ะเพราะว่ามันตกน่องแล้ว
เนี่ย
ครับ
แล้วเป็นลูกสาวผู้ใดครับนะ
มันเป็นสายแก้วฟ้า
อ๋อ แล้วอีสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
130
พูดถึงว่าปอดนั่นแหละครับนะ ไฟไม่ข้าวต้มกับบ่มีแล้วเนี่ยห้อย
จ้า
เราปอดเลยได้ครับจนแบบว่าที่ออกสไตล์ประมาณสีชมพูเนาะ เปลือกที่ครึ่งสีชมพู เท่าไหร่ก็เปิดไว้ครับ
เปิดไว้45ครับ 45,000
45 ราคาเปิดแล้วนะครับเนาะต่อได้
ครับ
เห็นหน้าน้องแล้ววันนี้ครับ
ครับ
ก็บานก็ดีอยู่แต่ละ เรายืนอยากเอ็นเอ็นได้ด้วยครับนะที่จริงเรานั่นโยเรายืนมองเอ็น
น้องตัว
อันนี้อีกชุดหนึ่งของเราด้วยครับเนี่ยเป็น
เปิดไว้32,000
32ลูกเป็นลูกสาวลูกนี่เป็นลูกผู้ใดครับลูกนะเวลาน้อยนะ
ลูกมันทับโตเรื่องครับ
เอาขมโต
ต้มโต
พันลูกจะโตแล้วห้อย
ลูกตัวที่สองข้าท้อง
ผสมผู้ใดไว้ครับในท้องนะผสมผู้ใด
ผสมโตครับ
เอาขมโตกันนะครับเนาะ
ลูกเบิ้มสายเบิ้ม
อ๋อ แล้วที่สูงเท่าไหร่เนาะนี่ลานเนี่ยครับนะ
138กว่าลูก
138เรื่องทางเขาท่าเนี่ยเนาะอ่างก็โอเคอยู่นะครับ
เปิดไว้ 32
หางเฮืองนี่ก็ปลอดหมดนะครับเนาะบ่มีแซมไม่หยัง
ครับ
32,000เด้อครับเนี่ยนะเรามีทั้งเผือกทั้งดำพี่น้องในจุดใดค่อยโทรมาหาเราเอา ราคานี้ครับบ่ไก่กระส่งให้พี่น้องเลยนะครับเนาะ
ครับครับ
แล้วก็ต่อรองได้
ครับ
รับประกันตำหนิติโขนพร้อม
ครับ
ผมขอเบอร์นะครับมา
063
ครับ
052 6520
063 052 6520 อบต.ยังครับ
ครับ แสงครับ แสง
พี่น้องยังค่อยโทรมาถามระเบิงครับผมต่อเราเอาอบต.กันหมานะครับเด้อ
ครับ คนซื้อดีแล้วครับ ซื้อน้อยอย่างน้อย คนน่ะโทรงอนก้อนนั่นน่ะ ไม่ดอน
ในห้อยเรามาจากทั้งผู้เขียวหรือว่า
ยังข้อนี่แหละครับ
เอาไว้เชียงข้อได้เลยมาหนึ่งโคมห้อยเขาก็นี่เอิ้นเขาอย่างไรนะ
เขาเอื้นว่าจังไดก็ล่ะ
อันนี้ก็เย่ฟ้าท่าดินแต่อันนึงขึ้นอันนึงลงอ่ะ
อัน แม่นครับแม่นเพิ่นว่าแม่นเพิ่นว่าซั่นล่ะ
แล้วที่พันจากตัวแล้วเนาะพันลูกนะ
ลูกสองครับ
ลูกสองแล้วบักหลาน้อยเนาะ
ครับตัวที่สอง
แต่ว่าตีบ่พอหญ้าปานใดเนี่ย
ผู้เฒ่าเลี้ยง
ไอ้ว่าไว้เท่าไหร่ห้อยแม่ลูกนะครับ
24,500ครับ
ต่อได้แล้วครับเนาะคันบ่ไก่ส่งให้พร้อม
ครับ ครับ
เอาเบอร์มาเนี่ยครับเพื่อพี่น้องโทรหาห้อย
098ครับ191 5739ครับ
ห้อยอย่างครับ
ขน้องครับ
จากไอ้แกงข้อเนาะแถวบ้านพะเยบุงบ่
แจ้งข้อนะ ครับผม
โอ้เอา พี่น้องค่อยโทรถามแล้วเบิ่งได้ครับเด้อเนี่ยเพื่อยังได้ไปเลี้ยงพูดถึงถ้า อัดดีๆก็ดีเบิ่งดีได้เนาะอีหลายเนาะ
ครับครับครับ ขาดน้ำเลี้ยงครับ
ครับ ค่อยต่อเราเด้อครับโทรถามเราเบิ่งพะนาเรายังบ่ขาย พอดีเดี๋ยวที่ได้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วก็มาเจอผมคือเก่า
ครับ
พ่อบุ้งเดี๋ยวถามแล้วมื้อนี้ราคางัวเป็นไดเพิ่นได้ซื้อที่ซื้อขายกันนะ
บ่ ก็บ่ปานใดละราคางัวก็ได้
คัน
งัวคือว่า
งัวงามเนี่ยเพิ่นก็ได้ไปได้จังพ่อ
เพิ่นงัวงามเพิ่นก็พอได้ขายแน่
เพิ่นก็ได้ขายแน่อยู่
100คนนี่ที่มี5คนนั่นซื้องัวเลี้ยงครับ
ในชั่วโมงนะ แต่ก็ได้ขายกันแน่อยู่
ได้ขายกันแน่
ของพ่อบุ้งนี่ก็ได้ขายอยู่
ครับ
เอาพี่บอกพี่น้องนะว่าตลาดตั้งอยู่หม่องใดก็ครับ
อยู่หนองขามครับ
ตำบลหนองขามอำเภอคอนสวรรค์ชัยภูมิเพิ่นเปิดถึงวันจันทร์เนาะ
ครับ ครับมันประหัดเพิ่นก็มี
อันนั้นของกำนันแสงทองพอดีสองหม่องอันนี้เป็นตลาดเก่าแก่
ได้กันแล้วสิ
ไปพ่อบุ้ง
ครับ
ลาพี่น้องอ่ะมันหมานได้พอเด้อไปลาพี่น้องอ่ะ
ครับครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย